ว้าว Elle in Singapore เรากลับมาที่สิงคโปร์อีกแล้ว วันนี้ก็คือมาถึง flight ค่ำเพราะว่า flight delay กำลังดูว่ามันทำอะไรได้บ้างแถวนี้รอบนี้ที่เรามาเราจะมากิน เราจะมามูแค่นั้นเราจะไม่ทำอะไรเยอะ นี่ รู้ได้ไงว่าอยู่สิงคโปร์อีกแล้ว Look มีเซเว่นด้วย ติ้งเราก็รอ เราจะไปตรงนั้น มันซูมไม่ค่อยชัดนะอันเนี้ย ไม่อยากไปถึงตรงนั้นแล้วนะสิงคโปร์รถไม่ติดแต่รถขับเร็วมาก Get what I can do it นี่จะไปตรงโน้นวันก่อนที่เรามานะมันเป็นกลางวัน ไม่มีอะไรทำหรอก เดินเล่นเฉยๆ ออกกำลังกาย ถนนที่สิงคโปร์อ่ะถ้าไม่มีทางม้าลายอย่าหาข้ามนะ โดนจับได้เลยนะ บางที่เขาก็จะแบบเป็นไฟส้มเพื่อที่จะแบบให้รู้ว่าเอออันนี้ข้ามได้นะ แต่ว่าต้องระวัง นี่เราทำได้แล้ว เราเดินมาถึงตรงนี้ เก่งอ่ะแป๊บนึงนะบัสทำไมมันรู้สึกว่ามันไม่ใกล้ถึงสักทีทั้งๆที่มันควรจะเป็นตรงนี้อ่ะ นี่ไงเราต้องดูว่าตรงไหนที่คนเขาเดินแล้วเราก็จะเดินไปตรงนั้นด้วย มันเดินออกไปได้ปะเนี่ย นี่เลยที่จะมา Oh my goodness ว้าว ว้าว Look what I got. Oh my god. สวยมากมานั่งเงาเงาอยู่ตรงนี้ คือที่ไหนไม่รู้ไม่รู้จักชื่อด้วย โคตรชิลอ่ะ มานั่งแล้วมันก็มีร้านเหล้าอยู่ใกล้ๆ แล้วก็ฟังเพลงด้วย Thank God I am here again. วันนี้ตื่นเช้าเช้าเท่ากับ 11 โมงแล้วตอนนี้ เรากำลังจะเดินไปวัดที่แรกก็เดี๋ยวเจอกันนะคะ ไปเจอกันที่วัดเลย เดี๋ยวก็หาทางไปวัดก่อน วันนี้อากาศดีมาก คือไม่ร้อน แล้วฝนก็ไม่ตกให้ดูท้องฟ้าดิ ถึงแล้ว ถึงวัดแล้ว วัดที่มาก็จะเป็นวัดนี้นะคะ ที่นี่ไหว้ง่ายมาก เขาจะมีตัวเลขบอกไว้เลยว่าต้องไปปักธูปตรงไหนตรงไหน แล้วก็ทีเนี้ยพอเดินเข้าไปตรงนั้นตรงมุมนั้นอ่ะ ก็คือจะมีที่ให้ซื้อของแบบก็ได้มา 13 ดอล <laughs> mission แรก complete ต่อไปเราจะไปหาอะไรกินที่จูเชียดโรดพูดยังไงไม่รู้พูดไม่เคยถูกสักทีนึงก็ ต้องนั่งบัสออกไปซึ่งก็รู้สึกว่ามันก็ไกล วันนี้อากาศดีนะ แต่ก็ <laughs> ร้อนเหมือนกันไปจูเฉียดโรดแล้วเราก็จะไปกิน ชิกกี้บีหุนเหรอบีหุนอ่ะ บ้านเราอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันเป็นหน้าตายังไง เริ่มแล้ว เมื่อกี้บอกไม่ร้อน ตอนนี้คือแดดแรงมาก มันให้เราไปไหนเนี่ย โอ้โห ร้อนมาก ร้อนอ่ะ เป็นไงล่ะ ร้อนมาก เป็นนักท่องเที่ยวแล้ว ก็เป็นตั้งแต่แรกอยู่แล้วปะ ร้อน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  อันนี้คือร้านที่มากินครั้งที่แล้ว ซึ่งวันนี้ไม่ได้อยากกินก็จะไม่กิน ปั้นเกลือ เนี่ย It's okay. One can shoot this one, right? No, I mean it's together. It's like a set or
This one is a set.
Ah, okay. I'm signature and your dry.
You want take out this one, this one is a free drinks. You want order one more this one.
If I don't want this one,
You don't want this one.
yeah. Ah,
Select lotus root and cheese ball.
I think it's too much because just one person.
Just
<laughs> Okay. โอเคเลย คิวไม่ยาว อันนี้ตามมาจากรีวิวใน TikTok เขาบอกว่าร้านเนี่ย จริงๆอ่ะ ยังไม่ค่อยมีใครรีวิว ร้อนมากเลยด้านนอกร้อนมากเช็คก่อนเมื่อกี้ที่ไปวัดนี่ได้ตรงนี้มาเขาบอกว่าเสริมเรื่องโชคลาภโชคดีอะไรอย่างงี้ นี่ อันนี้จะเป็นบีวุ้นแห้ง แล้วก็อันนี้จะเป็น signature ของร้าน เป็นเขาบอกว่ามันเป็นเมนูชิกกี้ signature something กินกับโค้กแต่ร้านนี้เขาไม่ได้ให้เยอะมากนะ ซึ่งมันเป็นปัญหามากตามมาสิงคโปร์แล้วแบบทุกร้านให้แบบมันเยอะเกิน คือราคามันก็แพงแต่ว่ามันก็เยอะก็มันก็ไม่ได้แพงหรอก แต่สำหรับกินคนเดียวอ่ะมันเยอะไป เพราะฉะนั้นถ้าจะมาพาเพื่อนมาด้วยนะคะ มันดูฉ่ำๆมากเลยอ่ะ นี่อร่อย นี่เป็นขาหมูเหรอ เขาบอกว่าทีเด็ดมันอยู่ที่นี่ เออนะ อันนี้13 ดอลก็ไม่ได้แพงนะ 200 กว่าบาท แต่เขาไม่รับการ์ด เขารับ only cash อุ้ยชิ้นนี้อร่อย อยากจะคายออกมาให้ดูใหม่ อร่อยมาก ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าวันก่อนก็ที่มาปั่นจักรยาน นั่นไงอาร์ซีบอกว่ากระตงพอยต์ร้อนมาก เดี๋ยวเราจะไปมูวัดถัดไป เรากินข้าวอิ่มแล้ว ก็ไม่ได้มีอะไรมันก็เป็นแค่ street art ถ้าจะถ่ายรูปก็ไม่มีคนถ่ายรูปให้อยู่ดี ตอนนี้เราก็จะไปไหนไม่รู้อ่ะ คือตอนนี้มันเป็น feel เหมือนเป็นถนน art street ขี้เกียจเปิด map แล้วเพราะรู้สึกว่าพอเปิด map แล้วมันก็ไม่ได้โฟกัสอะไรเลย นอกจากเดินดูโทรศัพท์อย่างเดียว ก็จะลองเดินไปเรื่อยๆเพราะว่าตรงเนี้ยมันเดินได้ทั้งเส้นทั้งถนนเลยนะ เพราะว่าเขาจะเป็น shop เยอะมากมีทุกอย่างเลยร้านทำผมร้านกับข้าวร้านคาเฟ่ร้านขายของฝากนู่นนี่นั่นฟิตเนสก็ยังมีอ่ะนี่มีน้องหมาด้วยน้องหน้าตลกจัง เดี๋ยวเราจะไปวัดต่อ วัดที่เราไปมาครั้งก่อน เมื่อกี้ร้อนมากคือมันทนไม่ไหวมันต้องกลับมาอาบน้ำ โอ้โห ก็ถ่ายตอนเดินข้ามถนนเป็นอะไรเดี๋ยวก็โดนด่าวัดที่เรามาวัดที่สองก็จะเป็นวัดนี้ คนเยอะมาก รอบที่สอง มีวัดอินเดียอยู่ข้างๆ เดี๋ยวจะลองเดินไปดูสิไหนๆก็มาแล้วอ่ะ ก็เข้าไปด้านในมาแล้ว ก็ยืนจุดธูปตรงนั้นอ่ะด้านหน้าเลย เข้าไปเขาก็จะมีธูปวางไว้แล้วก็จุด แล้วก็เข้าไปด้านในมา แต่เหมือนเขาจะมีพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วทุกคนก็เข้าไปแล้วก็แค่ไปยืนสำรวมแล้วแบบก็เหมือนไหว้ ขอพรประมาณนั้นด้านในก็ไม่ได้มีอะไรทำมากตอนนี้ก็แอบเดินวนรอบๆดูสถาปัตยกรรมของเขาก็เป็นแบบพระพิฆเนศอะไรแบบนี้ นี่ก็กำลังจะไปห้างแล้วค่ะ ซึ่งมันอยู่ตรงข้ามกันเลย มันไม่ได้ไกล เดินคนละฝั่งกันอนาตสายกันอีก อันนี้ก็น่ากิน แต่เขาบอกว่ามันไม่หวานใช่ไหมมันไม่อ้วน very นี่มารอบนี้ยังไม่ได้ขึ้น MRT เลย แล้วก็ขึ้นไม่ถูกเหมือนเดิม ไปถามเขามา ทั้งที่ในแมปมันก็บอกแล้วนะว่าต้องไป Downtown แล้วก็ เอ็กโปแต่ไม่แน่ใจว่าปลายทางที่ต้องไป คือ Downtown หรือว่าคือเอ็กโป แพลตฟอร์ม B ต้องไป Downtown Finally I'm here พื้นมันลื่นมากเลยอ่ะฝนตก นี่ร้านที่เราจะกินมันคือร้านเบสสเตย์ คนเยอะมากอ่ะ ฟ้าแลบเห็นทุกคนเห็นปะ ฝนมันจะต้องตกอีกแน่ๆอ่ะ ซื้อแล้วเราก็จะกลับไปกินที่ห้องดีกว่า ไม่เสี่ยง กลัว แต่มันก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้นนะนี่คิวก็จะถึงแล้ว มาแล้วก็ต้องกินแหละ Try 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 try. Beef mutton beef เขารีบ Yes, it's beef and pow, right?
Beef and prawn. How many prawn you want?
Just 10.
10 or what? Beef.
Beef and pow, just 10. Thank you. Can I take away? Yes. Thank you.
เขาบอกว่าประมาณ 10 นาที แล้วอ่ะ โอ้แล้วข้าวแต่ละจานของเขาคือจานใหญ่มาก ไม่กล้าซื้ออ่ะ ซื้อแล้วเดี๋ยวกินไม่หมดโอ้โหจานใหญ่จริง เฮ้ยมันไม่ได้นานแบบนั้นนะทุกคนแบบ มันรอได้มารอเถอะถึงแม้จะคิวยาวเป็นหางว่าวแต่เขาแบบปล่อยคิวเร็วมาก ได้แล้วเขาใส่ถุงมาให้แบบนี้ ถ้ากินที่นี่เขาก็จะมีจานให้ นี่กลับดีกว่า นี่กลัวฝนตก ดูท้องฟ้าดิคาติ But I need to go back. มาทางไหนนะ อ๋อ that way. เหนื่อยแล้วสำหรับวันนี้วันนี้ก็ไปเยอะอยู่นะ ดูดิ ว้าว Go go back. Oh no, I don't have energy to run แล้วอ่ะ ถึงโรงแรมแล้วว้าหิวแล้ว เจอแล้วประเทศที่มัดแน่นไม่ให้กินเหมือนบ้านเราอ่ะ เป็นน้ำจิ้มสเต็ก ก็ห่อมาแบบนี้อ่ะกับ สั่งเป็นเนื้อกับกุ้งไป ได้ไก่กับเนื้อมา เสียใจอ่ะ พาวไม่ได้แปลว่ากุ้งหรอ เราพูดผิดเหรอ มันก็อร่อยนั่นแหละ แล้วตอนที่เขาให้มาก็ไม่ได้เห็นด้วยเนาะว่าเขาให้อะไรมา เพราะเขาห่อมาแล้ว 10 ไม้ 14 ดอล ก็ไม่ได้แพงนะเอาเถอะถ้าได้กุ้งมามันอาจจะกินยากก็ได้ เราก็เลยให้ไก่มา ไม่เป็นไร ปลอบใจตัวเองมาก คองไก่ไม่หายช่างมันเถอะ No way. No. Are you kidding me? เรากินยังไงอะไม่มีช้อนให้ I need to take it by myself. อุ้ย น่ากินมากเลย น่ากินนะ Let me try strawberry. อร่อย อร่อยมากเอาแกกินเนี่ย อร่อย Once again I'm going out again. นี่กำลังจะไป Clarke Quay alone. น่าสงสารเนาะ แต่มันหนาวนะ เพราะว่าฝนมันเพิ่งตก เฮ้ย ไม่ได้เอาร่มมา Hi, hi, here we go. วันนี้ออกช้าเพราะว่าตื่นสายเดี๋ยวเราจะเดินไปซันเทค ไปที่น้ำพุแห่งความมั่งคั่ง แต่วันนี้เราจะทำเวลาเราจะไป วัด แบบรัวๆ แล้วก็ค่อยไปกิน มื้อเที่ยง โรงแรมอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็เดินมาฝั่งนี้ ก็ไม่ได้ไกลปวดขามาก ห้างยังไม่เปิดเลย ต้องไปทางไหนต่อเพราะว่ามันจะต้องลงไปด้านล่าง แต่ไม่รู้ว่าชั้นไหน นี่ไงใช่จริงด้วย Let's go let's go เขาเปิด 10 โมงจนถึงเที่ยงครึ่งรอบแรก วันนี้เรามาทันเรามาตรงเวลานี่ไงทางเข้าอยู่ตรงนี้ อ๋อไม่ใช่ว่ามาแล้วจะเข้าไปได้เลย ต้องรอก่อน เขาบอกว่า Please your right from the water three rounds, right?
Yeah.
Okay.
Three round clockwise, palm up.
Okay. ไปแล้วนะ เย้ ได้มาแล้วรอบนี้ โอ้ ทำไมถึงโชคดีรู้ไหม เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการขอพรก่อนนะ เพราะว่านี่ก็ลืมไปแล้ว โอเค งั้นนี่จะขอพรก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันหลังเสร็จโหยยาวมากเฮ้ขอพรเสร็จแล้ว เปียกไปแล้วได้รับพรแบบเต็มๆ อันนี้คือน้ำพุที่เราเดินวน เพราะว่าทุกตึกอ่ะจะล้อมรอบตรงนี้ไว้หมดเลย ถ้ามองจากด้านบนอ่ะ มันจะอยู่คล้ายๆรูปมือที่ขอไว้แบบนี้ ก็มีน้ำตรงกลางเขาบอกว่าเป็นที่ที่ฮวงจุ้ยดีที่สุดในสิงคโปร์ เพราะว่ามีทุกอย่างล้อมรอบไว้แล้วก็แบบเขาก็จะส่งพลังงานลงมาตรงกลางแบบนี้ รอบที่แล้วอะเคยอธิบายไว้แล้ว แต่ไม่ได้มาใช่ไหม แต่รอบนี้มาแล้ว เย้ขอให้พรที่หนูขอสมหวังด้วยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปวัดเลย ส่วนตัวอยากจะเริ่มต้นวันด้วยการที่แบบไหว้สิ่งที่แบบเป็นสิริมงคลกับตัวเองอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้คือเปียก เสื้อเปียกหมดเลย กางเกงก็เปียก ดีใจอะรอบนี้มาแล้วแบบเหมือนเขาแบบอยากให้เรากลับมาอีก แต่เดี๋ยวรอบหน้าหนูก็มาอีกค่ะ แต่หนูจะมากับแฟน ตอนนี้เราต้องหาทางออก โอ๊ยเหนื่อย แล้วคนผิดฝั่งแล้ว เหนื่อย โอเค let's go to take to walk around. เราจะเริ่มต้นวันด้วยชานมกันแล้วกัน เจิมตอนเช้าด้วยชานม อร่อยมาก ไหนวะ รู้แล้ว ต้องไปทางนี้แหละ <laughs> บ๊ายบาย see you next time โอเค go go เดี๋ยวเราจะไปวัดอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะไปบอกตอนถึงกันแล้วกัน เซเดนคุ้นมาก แต่รอบนี้เราไม่ไปที่ฟอร์ตแคนนิงแล้วนะ วันนั้นที่มาถ่ายรูปแบบต่อคิวแบบชั่วโมงครึ่งเกือบ2 ชั่วโมงอะกว่าจะได้ถ่าย แต่วันนั้นประทับใจมากนี่นะมาสิงคโปร์ทุกครั้งก็เจอแต่คนน่ารักทุกรอบเลยนะว่าเรามันเป็นคนน่ารักหรือเปล่านะ น่าจะไม่ไกลจากตรงนี้หรอก นี่จริงๆวัดเนี้ยก็คือเราก็ตั้งใจจะมาวันนี้แหละ แต่ตอนแรกที่เราดูในแมปอะก็คือเหมือนเขามาอยู่ไกล ก็เลย ตัดออกจากแผนไปแล้วเดินมาเจอเฉยเลยเป็นวัดฮินดูที่คล้ายๆกับ เมื่อวานที่ไปนั่นแหละ แต่อันเนี้ยจะเป็นที่ที่ใหญ่มาก ทุกคนรู้ไหมคือไม่ได้ตั้งใจจะมาใช่ไหมคือตั้งใจจะมาแต่ไม่คิดว่าจะมาวันนี้ เพราะว่ามันไกลกันจากที่ที่จะไป ไม่คิดว่าจะมาเนี่ยก่อนจะไปวัดเนี่ย แล้วทีเนี้ย ก็เข้าไปใช่ไหมก็ไปชมก็เป็นสถาปัตยกรรมเหมือนกัน คล้ายๆกับที่ไปมาเมื่อวานเนี่ยก็ยืนไหว้พอเสร็จปุ๊บหันหลังกลับปุ๊บเขาปิดประตูที่เดินเข้าไปอ่ะ วัดเขาเปิด 8:30 ถึงเที่ยง โชคดีมาก เพราะว่า มาตอนที่เขาเปิดเลยได้เข้าไป ซึ่งถ้าเดินมาช้ากว่านั้นนิดนึงเมื่อกี้ก็ไม่ได้เข้าโอเคเราจะ on my way ไปวัดที่เราเปิดแมปมา ซึ่งแถวนี้คนอินเดียเยอะมาก เพราะว่าวัดเมื่อกี้นั่นแหละก็เขาก็ค่อนข้างที่จะดังแหละกำลังดูอยู่ว่าเราไม่ได้มาผิดที่ใช่ไหม นี่มาเจอวัดแล้ว ว้าวเขาขึ้นไปตั้งอยู่บนนั้นเลยอ่ะ นี่ เปิด 8 โมงปิด 5 โมง ร้อนมาก ไม่แน่ใจว่าที่นี่เขาให้ถ่ายรูปหรือเปล่า แต่ก็ไม่ได้ถ่ายที่ไหน เพราะว่าก็ให้เกียรติเนาะ ก็เข้าไปไหว้ทำไม่เป็นเหมือนเดิม แต่เขาก็จะมีจุด 1 2 3 4 ซึ่งไม่รู้ว่าจุดธูปทีเดียว หรือว่าต้องจุดแต่ละจุดแต่ละจุด แต่นี่จุดทีเดียวแล้วก็เดินปักทีละอันทีละอัน แล้วเขาก็มีเครื่องรางซึ่งที่เนี่ยเขาไม่มีคนคอยแนะนำไม่มีคนบอก แต่เขาวางไว้เยอะมากแล้วก็เลยหยิบมา อันหนึ่ง แล้วก็เขามี ลูกอมด้วยเหมือนวัดที่เย่หายชินเลย ซึ่งเดี๋ยวก็จะเป็นที่ถัดไปที่เราจะไป Finally เราก็จะถึงวัดถัดไปแล้ว เขาบอกว่าเดินไปแค่ 300 เมตร รอบนี้เราจะไม่หลง เพราะว่ารอบนี้เรามาทางที่มันไม่ได้ไกลแล้วมันก็ไม่ได้ซับซ้อน เจอแล้ว เก่งจังเลยรอบนี้ไม่หลง นี่แหละเขาถึงบอกว่าครั้งแรกอะไรที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้อะก็ให้ลองก่อน จะได้รู้ว่าทำได้หรือไม่ได้ แล้วถ้าสมมติว่าเราทำไปแล้วแล้วเรารู้สึกว่า ยังไม่แน่ใจว่ามันได้ไม่ได้ ก็ลองทำมันอีก ทุกคนต้องลองเที่ยวคนเดียวนะ สนับสนุนให้ทุกคนเที่ยวคนเดียว ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้จริง ทุกคนแค่ต้องลอง ดูเหนื่อยเนาะดูดิ <laughs> ชีวิตดารา รอบนี้มารู้สึกได้รับการช่วยเหลือมากขึ้น มีคุณลุงเดินมาตอนที่ไปเอาธูปใช่ไหมก็เห็นแล้วแหละว่าเขาให้หยิบ9ดอกเพราะนี่ก็ลืมเพราะครั้งที่แล้วตอนที่มาก็ทำแบบไม่ได้ทำเป็นมากอ่ะ คือก็มีคนบอกแต่เขาไม่ได้บอกละเอียดขนาดนี้แล้วทีเนี้ยก็เดินแล้วแกก็บอกว่าหยิบไปแค่9อันก็พอ เพราะเนี่ยยืนนับอยู่คือนับแล้วแหละว่ามันยังไม่ครบ9แล้วนี่ก็บอกแล้วนี่ก็หันชูไปให้แกดูว่า9อันใช่ไหมแล้วลุงบอกว่าใช่ แล้วนี่ก็เดินไปเดินไปจุด แล้วแกบอกว่ามานี่มานี่ตามมาพูดภาษาอังกฤษ แล้วเขาก็ไปจุดธูปแล้วเขาบอกว่าจุดตรงนี้มา แล้วเขายืนอยู่แล้วเขาก็บอกว่า another side คือแบบมายืนอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ ไม่จำเป็นต้องรอคิวอะไรแบบนี้แหละ แล้วเราก็เหมือนเราก็ทำไม่เป็นอ่ะ คือเวลาจุดธูปที่ตะเกียงอ่ะเขาให้ชูแบบนี้ใช่ปะแต่เราอะทำแบบนี้ แล้วคุณลุงบอกมาดู แบบดูฉันนะ แล้วแกก็ทำแล้วแกก็บอกว่าให้ทำแบบนี้ อย่ายกอย่าถือต่ำสิถือให้มันสูง แล้วก็ทำตามที่แกบอกแล้วเขาบอกแล้วแกก็ชวนคุย แล้วแกก็ถามว่าเป็นคนไทยเหรอ นี่บอกว่าใช่ แล้วแกบอกว่ามัน earthquake ใช่ไหม แบบแกก็ถามสารทุกข์สุขดิบ แกบอกว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ก็เล่าให้ฟังว่าถ้าที่กรุงเทพอะก็หนักแกก็ชวนคุยนู่นนี่นั่นแล้วแกบอกว่าเนี่ยเสร็จแล้วเราก็เข้าไปขอพรด้านในนะนู่นนี่นั่น พอเข้าไปด้านในปุ๊บเจอคุณลุงอีกคนนึง ก็บอกคุณลุงว่า pray for love แล้วเขาก็พูดภาษาไทยด้วยเลย แล้วเขาก็เดินพาไปที่ตรงที่เราต้องไปไหว้ ให้พูดชื่อ อายุเท่าไหร่ มาจากไหน แล้วก็ขอพรขอให้สมปรารถนานะ แกน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วแกก็ถามด้วยนะว่านี่มาครั้งแรกเหรอ นี่บอกไม่ใช่ค่ะ หนูมาครั้งที่สองแล้ว แต่ยังไม่เจอใคร หนูก็เลยอยากกลับมาอีก พอเสร็จแกก็บอกว่าเอาเงินสอดไว้ด้านล่าง ใต้ฐานขององค์ที่เราไหว้นั่นแหละ แล้วทีเนี้ยแกก็บอกว่าเดินไปหยิบลูกอมสองอัน ยังไม่กิน กินให้หมด ซึ่งวันนี้รู้สึกดีมากเลยอ่ะ ชอบอะไรแบบเนี้ยเพราะเป็นคนที่ชอบตึกสูงมาก ว้ารับรู้ได้ถึงแอร์เย็นๆ ไปเที่ยวทุกที่ต่างประเทศยกความดีความชอบให้ YouTrip มันดีมากทุกคน มันควรมี แต่จะดีกว่านี้ถ้าสามารถใช้ Apple Pay ได้ตอนรอบนี้เก่งมากนะ ไม่หลงแบบไม่หลงเลยจริงๆ เหลือเชื่อมาก Hello, it's me, Elle.
You going somewhere?
Yes, you're alone. Come here.
Yeah, I go Newton.
Ah,
You?
I go to eat something. I wanna go here. You ever been there?
Yeah,
No. Really?
I have. It's nice.
This nice. With your parents? What are you doing here?
I went for class.
Ah. Oh, but today is Sunday. I'm just wondering about this or this.
Are you okay with spicy?
Yeah.
Very spicy?
Really?
Alright, then you can go for this one.
Okay. Okay, I'll try. What's your name?
Haley.
Haley. I'm Elle.
Oh.
Yeah.
Nice to see you. Get home safe, okay?
This is Somerset.
No? Should I go? Yeah, Somerset. Right? <laughs> Okay. Get home safe, okay? Bye. น้องน่ารักมาก การพูดกับเด็กเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้ว เพราะเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะพูดผิดหรือพูดถูก วันนี้เจอคนใจดีกี่คนแล้วเนี่ย Somerset น้องเป็นห่วงกลัวว่าจะลงผิดป้ายเมื่อกี้ ออกมาแล้วแต่ไม่รู้ว่า อุ๊ยต้องไปไหน ตอนนี้เราน่าจะอยู่แถว Orchard มั้ง If I think นะ ว้าร้อน ร้อนมาก เดี๋ยวเราจะกินเมนูที่น้องบอก แล้วคนเยอะต้องรออาจจะรอนานด้วยอ่ะ ดูสภาพดิ ร้อน
กินแล้วสั่งอันนี้ไป
คิดว่าก็ไม่น่าจะกินทั้งหมดมัน 19 ดอลลาร์ ร้านเขาชื่อว่าอะไรนะ ดาชีเจียบิ๊กพาวหมีดาชีเจียบิ๊กพาวหมี ตอนนี้ก็คือตัวเหนียวมากกลับห้องไปอาบน้ำอีกแล้ว ที่สั่งมานะคะ มีรสชาติขมๆเหมือนเครื่องเทศอะไรสักอย่าง ก็รับประทานได้แต่ว่าไม่ได้ว้าวมาก เสร็จแล้ว เดินกลับไปขึ้น MRT จะกลับบ้านไปอาบน้ำละไม่ไหวละ เอ้ย กลับบ้าน กลับโรงแรมไปอาบน้ำละร้อนแบบร้อนจริงๆอ่ะ เหงื่อเต็มเสื้อมาแล้ว ร้อนอ่ะอยากกลับโรงแรมแล้วอ่ะ ขออนุญาตวางแผนแป๊บ เปลี่ยนมาถือน้องตัวเล็ก แต่น้องจะดูสวยกว่านิดนึงนะ เพราะตัวนี้เขามีฟิลเตอร์ เปลี่ยนชุดอีกแล้ว มาสิงคโปร์ชุดเดียวไม่พอนะทุกคนมันร้อนอ่ะ มันต้อง แล้วก็ต้องหาโรงแรมที่ไม่ไกลด้วย เพราะว่าจะได้กลับมาอาบน้ำ เราจะได้ไม่สกปรกไม่ตัวเหนียวอ่ะ จะไปมารีนาเบย์ฮัลโหล ตอนนี้ก็ถึงสถานีที่จะไปมารีนาเบย์แต่ว่าไม่รู้จะทันหรือเปล่า เพราะว่าออกมาช้า I try my best มันต้องออกไปทางไหนวะเนี่ยสถานีอากาศดีมากแบบ vibe ดีมากน่ามาปั่นจักรยานมากดูดิโอ้โห เดี๋ยวไปเจอกันด้านบนเลย Finally. เหมือนฝนจะตกอีกแล้วอ่ะ ดูแสงดีมาก เดินรอบนึงแล้วก็กลับแล้วกันหิว ดูดิ มันมีทาง ลาดแบบนี้ ก็เลยเดินง่ายหน่อยถ้าฝั่งนั้นเขาจะไม่ให้คนวิ่ง เขาไม่ให้ใครเดิน เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอะ ร้อน I love you in every ทุกคนเชื่อไหมตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่ม 14แต่ที่สิงคโปร์มันไม่มืดอะไปห้างหนึ่งที่เขาบอกว่าขนมอร่อยตอนนี้หิวข้าวมากเลยอะอยากกินข้าวแบบข้าวบ้านๆอ้าวมันถึงแล้วนี่ ถึงแล้ว มันใกล้มากเลยนะ Mini chocolate.
Mini chocolate, mini apple pie.
This one?
This one four is $15 for mini. Do you want to get that instead?
Four? I need to get one, right?
Ah, you need to get one more. You need the receipt?
It's okay. เขาบอกว่า 15 แต่เขาเอาไป 16 อ่ะ เขาไม่ทอนเราอ่ะ แล้วเราก็ไม่ทวงด้วยนะร้านนี้เราเคยกินแล้ว แล้วเคยหิวมาก โอ้โห กล้องเป็นหมอกมาก The last day again เฮ้ยฝนมันตกเหรอ จะเดินไปบูกิสไปกินข้าว ยังอยากไปวัดอยู่นะ ถ้าไม่เหนื่อย ถ้าเหนื่อยก็ น่าจะไปสนามบินเลย เพราะว่าเดินเยอะมาก 3 วันที่ผ่านมา ยังไปไม่ครบนะ แต่คุ้มมาก เดินไม่หยุดเลย แต่3 วันที่ผ่านมาฝนไม่ตกแล้วนะ ดวงดีมาก ดูดิ มืดมากเลยฝั่งนู้น น้องมีเยอะมากเลย I got one. คอหักแล้วอ่ะ So cute. ก็เมื่อกี้พอไปกินข้าวเสร็จ ก็ไม่ได้ไปไหน เพราะว่ามันฝนตกอ่ะ แต่ตอนนี้มันไม่ได้ตกแล้ว ซึ่งเราจะบินอีกทีตอนทุ่มครึ่ง ตอนนี้เพิ่งจะบ่ายสองครึ่ง เดี๋ยวพอเราอ่ะต้องไป Terminal 4 ตอนนี้เราอยู่ Terminal 1เดี๋ยวเราต้องนั่งบัสไปอีก นี่ทุกคนเห็นตู้นี้ไหมมันคือตู้ขอคืนภาษี คือง่ายมากทุกคนมาปุ๊บก็ มาแล้วก็กดตรงนี้ เสร็จแล้วอ่ะ ก็สอดหนังสือเดินทางเข้าไปพาสปอร์ต นั่นมันก็จะขึ้นอย่างนี้แล้วก็ออกได้เลย กดถัดไปเลย แต่เมื่อกี้ให้ยื่นไปเรียบร้อยแล้ว มันก็จะไม่ขึ้นใช่ไหม เพราะเมื่อกี้เรายื่นไปแล้ว ซึ่งง่ายมาก คือไม่ต้องยุ่งยาก ไม่ต้องไปแบบแต้มภาษีอากรนู่นนี่นั่นนั่นอะวุ่นวายมาก แต่นี่คือเสร็จแล้วก็ถ้ามีบัตรนะ จะดีมาก เพราะว่าเขาจะคืนเงินผ่านบัตรเครดิต ก็ถ้ามีบัตรก็เสียบบัตรเข้าไปเลย แล้วมันก็จะบอกว่าสำเร็จ ถ้าสำเร็จก็คือรอเงินเข้า แต่ถ้าไม่สำเร็จก็คือเหมือนบางอย่างอะที่แบบราคามันอาจจะสูงใช่ไหมเขาก็อาจจะแบบว่าให้ไปติดต่อด้านในตอนที่ผ่าน immigration ไป มันน่าจะมีทุก terminal นะ แต่ตอนนี้คืออยู่ Jewel ไง ก็เลยลองเดินมาทำดู ถ้ามันทำได้ก็จะได้เสร็จตรงนี้จะได้ไม่ต้องรีบ แต่ถ้ามันไม่ได้ก็ต้องไปทำที่ terminal ที่จะไปขึ้นเครื่อง อันนี้ก็เสร็จแล้ว แต่เดี๋ยวเราต้องรีบหน่อย เพราะว่าเราต้องนั่ง bus ไป Terminal 4 สนามบินเขาไม่ซับซ้อนเลยนะ ดีมากทุกอย่าง convenient สุดๆ นี่ซื้อ นี่ซ้อมเป็นแคชเชียร์ดูนะ แค่นี้แหละ นี่ต้องมาซื้อถุงอยู่ดี เหนื่อย ร้อน สนามบินแล้วค่ะ มาเทอร์มินอล 4แล้วเหนื่อยมาก จริงเราจริงๆก็อยากกลับไปแล้วก็นอนเลยนะแบบไม่ต้องนั่งรถไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นไปถึงแล้วก็หลับเลย กระเป๋าน้ำหนักเกินแน่ๆดูสิ เย้เพิ่งจะ5 โมง แซลมอนอร่อยมาก อร่อยมาก เมื่อกี้เดินไปที่ซื้ออันนี้ด้วย My collection หน้าตาดูไม่ได้เลย Time to sleep.